นี่คือศึกแห่งประวัติศาสตร์ครับที่หลายคนไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นบน Roblox และเกิดขึ้นบนโลกนี้ กับการปะทะกันครับระหว่าง Lisa Gaming Roblox ครับ เจ้าแม่แห่งการ toxic กับยูทูบเบอร์ครับและสตรีมเมอร์ชื่อดังคนติดตามเนี่ยห้าล้านคนครับ และเป็นเจ้าพ่อ Roblox อย่าง Kreekcraft ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตอนแรกเนี่ยมันเหมือนเป็นดราม่านะ แต่ว่าไปไปมาๆครับ มันเป็นการปะทะกันครับของสองคนนี้ ซึ่งเรื่องนี้ครับไม่ได้ปะทะกันคารมนะครับ แต่ปะทะกันครับด้วยการแข่งขันครับ และมันมีกติกาอยู่ข้อหนึ่งครับว่า ถ้า Kreekcraft แพ้ Kreekcraft เนี่ยจะต้องพูดถึง Lisa Gaming นะครับ ตลอดทั้งเดือนนะครับ แต่ถ้า Lisa Gaming แพ้ Lisa Gaming ครับต้องออกจาก Roblox ตลอดกาล เรื่องนี้ครับมันเกิดได้อย่างไรและมันจบยังไง ในคลิปวันนี้นะครับ เราจะมาสรุปนะครับศึกคู่นี้กันนะคุณผู้ชมครับ ก่อนเข้าเนื้อหาคลิปกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง BadForm นะคุณผู้ชมนะ เพื่อติดตามนะครับ ข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับ Roblox แล้วก็อย่าลืมติดตามบน TikTok Bilibili และ YouTube นะครับ YouTube เนี่ยดูก่อนใครนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยต้องเกริ่นนำก่อนว่า Lisa Gaming เนี่ย เธอเป็นคนที่ toxic มากนะครับใน Roblox แล้วก็หลายคนเนี่ยรู้จักเธอกันดี เพราะเธอครับมีประวัติเยอะมากอย่างเช่น ไปป่วนบล็อกเบิร์กกล่าวหายูทูบเบอร์คนอื่น ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ย Lisa Gaming ครับเธอเนี่ยหายไปจาก YouTube นะครับประมาณ หนึ่ง ปีครับ แต่ว่าอยู่ดีๆครับ เธอกลับมาครับ โดยเธอเนี่ยเจาะจงครับไปที่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยรู้จักเขากันดีครับ คือ Kreekcraft ซึ่ง Kreekcraft ช่วงนี้เอาจริงเลยเป็นช่วงที่ขาขึ้นนะ เพราะว่าเขาทำคลิปอะไรคนก็ดูอะครับทำคลิปหลายแบบมาก ไม่ได้มีแค่ว่าเล่นเกมและบางทีก็พูดถึงประเด็นนู้นประเด็นนี้ หรือว่าทำคลิปเนี่ยพูดถึงดราม่าต่างๆใน Roblox ครับ ซึ่ง Lisa Gaming เนี่ยเธอเห็นว่ามันเป็นช่องทางของเธอครับที่เธอเนี่ยจะกลับมาขึ้นบัลลังก์ครับในการที่เป็นนัก toxic ของ Roblox เธอเลยตัดสินใจครับ เจาะจงครับป่วน Kreekcraft โดยการทำคลิปครับที่เป็นคลิปกล่าวหา Kreekcraft สุ่มๆอะครับ ประมาณว่าเฮ้ย Kreekcraft ทำแบบนี้กับฉันนะ อะไรพวกเนี้ย ซึ่ง Kreekcraft เนี่ยเอาจริงนะคุณผู้ชมตอนแรกครับเขาก็ไม่ได้สนใจนะครับ Lisa Gaming แต่ว่าอยู่ๆครับ Lisa Gaming ครับเธอใช้ไม้ตายครับ ไปถล่ม Discord นะครับของ Kreekcraft ซึ่งเธอก็มีพวกเออแฟนคลับเธอนะ จริงๆก็ไม่มั่นใจว่าเป็นแฟนคลับหรือบอทนะครับ เพราะว่าในเนื้อหาคลิปเนี่ย Kreekcraft ไม่ได้กล่าว ซึ่ง Lisa Gaming ครับ ไปท้าทาย Kreekcraft ครับ จน Kreekcraft ครับต้องมาสนใจเธอนะ เพราะรำคาญครับพูดง่ายๆ โดย Kreekcraft ครับ คุยกับ Lisa Gaming นะครับ โดยทั้งสองคนเนี่ยมีการท้ากันครับว่าจะจัดครับการแข่งกัน โดยการแข่งนี้ครับจะแข่งใน Roblox โดยการแข่งนี้เนี่ยมีกติกาข้อหนึ่งครับว่าถ้าใครแพ้ครับ โดย Kreekcraft เนี่ยถ้าแพ้นะ Kreekcraft ครับต้องพูดถึง Lisa Gaming เนี่ยตลอดทั้งเดือนครับ ส่วนทาง Lisa Gaming ครับถ้าเธอแพ้เนี่ยเธอต้องออกจาก Roblox ถาวรครับ และเชื่อไหมคุณผู้ชมว่า Lisa Gaming ครับเธอตอบรับคำท้านะครับ ซึ่งการแข่งนี้ครับก็แข่งหลายเกมนะอย่างเช่น Tower of Hell Shark Bite อย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งผู้ชนะครับก็อย่างที่หลายคนคาดการณ์ครับว่าเป็น Kreekcraft เพราะว่า Kreekcraft เนี่ยโอ้โหเขาคืออดีตผู้ชนะ อาร์ บี Battle นะ แพ้ก็แปลกนะครับกับการแข่งนี้ ซึ่ง Kreekcraft เนี่ยก็ชนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าต้องใช้ว่าเป็นการแซะ Lisa Gaming อีกขั้นหนึ่งนะครับ เมื่อฮาโลวีนที่ผ่านมา Kreekcraft เนี่ยครับแต่งตัวนะครับเป็น Lisa Gaming ด้วยนะ แต่ว่าสุดท้ายครับ Lisa Gaming แกก็ใช้ไม้ตายครับสุดท้ายครับในการที่กล่าวหา Kreekcraft เพิ่มเติมครับว่า Kreekcraft เนี่ยไปทำอย่างนี้อย่างนี้กับเธอเพิ่ม จริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่จริงจังนะ เพราะว่าเธอทำขึ้นมาเพื่อล้อเลียนครับ เนื่องจากว่าเธอเนี่ยจะทำคลิป Roblox ไม่ได้แล้ว แล้วเธอเนี่ยต้องเลิกเล่น Roblox ครับตามกติกา ไม่มั่นใจว่าการทำอย่างนี้ของ Kreekcraft เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่จบประวัติศาสตร์ของ Lisa Gaming หรือเปล่านะครับ แต่ที่หลายคนจำตอนนี้ก็คือ Lisa Gaming ครับ เธอตอนนี้ไม่ได้อยู่ใน Roblox อะนะ แล้วเธอเนี่ยครับก็ต้องโดนเนรเทศนะครับออกไปจาก Roblox เออ ถ้ามันเป็นจริงเนี่ย คือมันจะดีมากนะ เพราะว่า Lisa Gaming ครับอยู่ใน Roblox เนี่ยมาหลายปีแล้วนะครับ ว่าเธอเนี่ยต้องใช้ว่าดังมากครับจากการ toxic จากการปั่นป่วนคนอื่น ซึ่งถามว่าเธอเนี่ยจะมีสัจจะไหมกับเรื่องนี้ เราก็ตอบไม่ได้ครับ เพราะเราไม่ทราบว่า Lisa Gaming เนี่ยเป็นคนยังไงนะ หรือเป็นคนที่พูดจริงทำจริงหรือเปล่า แต่ถ้าทำจริงครับ อันนี้ผมก็นับถือความซื่อสัตย์ของเธอนะ เออ แต่ว่าสุดท้ายนี้ครับ หลายคนก็ดีใจครับที่ Lisa Gaming เนี่ยได้หายไปจาก Roblox นะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ เรื่องนี้เอาจริงเลยเป็นเรื่องที่ผมก็ไม่ได้คิดว่าเป็นข่าวที่อะไรอะจริงจังนะ เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นประเด็นเรื่องของการที่ Lisa Gaming เนี่ยกลับมาปั่นกระแสครับ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าเป็นการท้าทายแทนครับ ซึ่งอันเนี้ยต้องใช้ว่าเกินความคาดหมาย อันนี้ผมชมในความฉลาดของ Kreekcraft นะ เพราะว่า Kreekcraft เนี่ยเขานำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นและเป็นคอนเทนต์ในคลิปได้นะ แล้วก็เป็นการทำคลิปแบบไม่เชิงว่าเป็นการปั่นป่วนไปปั่นป่วนมาครับ เหมือนที่หลายช่องทำกับ Lisa Gaming มาเมื่อก่อนอย่างเช่นพาโรอย่างเงี้ยที่มักจะพูดถึง Lisa Gaming ครับในหลายมุม แล้วก็หลายดราม่า แต่ในกรณีของ Kreekcraft เนี่ยคือเขาใช้ครับ โอกาสนี้ในการที่ท้าทายครับ Lisa Gaming แล้วก็หยิบนะครับมาเป็นเรื่องในคลิป แล้วเป็นคลิปแนวแบบขำขันนะ ไม่ใช่คลิปแบบประชดประชันกันนะ อันนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องนึงที่ฉลาดนะในมุมของ Kreekcraft นะครับ ส่วน Lisa Gaming เนี่ยเธอก็ นะสมใจอยากแล้วได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นครับจากการที่ออกคลิป Kreekcraft แล้วคลิปนี้มีคลิปจริงนะครับซึ่งมันมีคลิปอยู่โดยคลิปนี้มันชื่อว่า Goodbye Lisa Gaming Roblox ซึ่งเป็นคลิปที่ Kreekcraft เนี่ยแข่งกับ Lisa Gaming จริงๆแล้ว Lisa Gaming ครับก็ลงคลิปนะครับที่แข่งกับ Kreekcraft จริงๆโดยคลิปของ Lisa Gaming กับ Kreekcraft เนี่ยของจริงทั้งคู่นะครับไม่ได้มีใครโกหก แต่ว่าที่ของ Lisa Gaming เนี่ยช่วงท้ายครับมันจะมีโกหกหน่อยหนึ่งว่าเออ Kreekcraft ไปทำอะไรเพิ่มเติมกับเธออย่างเงี้ยไม่อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวเป็นเรื่องที่เธอเนี่ยแต่งขึ้นมาเองนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยทราบดีว่าเออมันแต่ง ซึ่งสุดท้ายนี้ครับก็ต้องพูดอย่างหนึ่งว่าลาก่อนนะครับ Lisa Gaming Roblox นะ จะตลอดไปไหม ก็หวังว่าตลอดไปเนาะเพราะว่าเราไม่อยากเจอเธอแล้ว นะคือเธอกลับมาครั้งนี้ต้องใช้ว่ากลับมาแบบแป๊บเดียวนะครับประมาณเดือนกว่าๆครับแล้วหายไปเลยเพราะเธอแพ้ Kreekcraft นั่นเองนะ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม